รังสิมันต์ ฉะ แพทองธาร แฉ 6 จุดอันตราย คาสิโนถูกกฎหมาย เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างดูเดือด จากนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคประชาชนต่อร่างพระราชบัญญัติธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรเอนเตอร์เทนเมนต์ คอมเพล็กซ์ ที่เสนอโดยรัฐบาลของนางสาวแพทองธารชินวัตรโดยนายรังสิมันต์ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว แฉ 6 ประเด็นสำคัญที่อาจนำพาประเทศไทยสู่ความหายนะหากกฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับใช้ นายรังสิมันต์ระบุว่าประการแรกร่างกฎหมายนี้ไม่ได้แก้ไขปัญหาการพนันผิดกฎหมายที่มีอยู่แล้วแต่จะสร้างบ่อนการพนันถูกกฎหมายเพิ่มขึ้นมาอีกประเภททำให้การพนันผิดกฎหมายยังคงแพร่ระบาดต่อไป ประการที่ 2 รัฐบาลได้ส่งร่างกฎหมายที่ตนเองไม่เห็นด้วยทั้งหมดเข้าสู่สภาโดยเฉพาะประเด็นที่กำหนดให้คนไทยที่จะเข้าเล่นคาสิโนต้องมีเงินในบัญชี 50 ล้านบาท ซึ่งนายรังสิมันต์มองว่าเป็นการเร่งรีบผลักดันกฎหมายโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น ประการที่ 3 การกล่าวอ้างว่าคาสิโนจะกินพื้นที่ไม่เกิน 10% เป็นเพียงการตบตาประชาชนเพราะคาสิโนคือหัวใจสำคัญของสถานบันเทิงครบวงจรและจะนำไปสู่ปัญหาการทุจริตและฟอกเงิน ประการที่ 4 การเปรียบเทียบรูปแบบคาสิโนของไทยกับสิงคโปร์เป็นเรื่องที่บิดเบือนความจริงเนื่องจากร่างกฎหมายของไทยลอกเลียนแบบมาจากพระราชบัญญัติ EEC ซึ่งมีปัญหามากมายในปัจจุบัน ประการที่ 5 นายรังสิมันต์ตั้งคำถามถึงความน่าเชื่อถือของรัฐบาลในการบริหารจัดการคาสิโนโดยยกตัวอย่างนโยบายที่ผ่านมาของพรรคเพื่อไทยที่ไม่ได้เป็นไปตามที่หาเสียงไว้และกังวลถึงปัญหาทุนจีนสีเทาและการทุจริตที่อาจเกิดขึ้น ประการสุดท้ายนายรังสิมันต์แสดงความกังวลว่าประเทศไทยจะประสบปัญหาอย่างหนักหากรัฐบาลชุดนี้บริหารจัดการสถานบันเทิงครบวงจรเนื่องจากขาดสัจวาจาและไม่มีมาตรการที่เพียงพอในการป้องกันการฟอกเงิน